ข้างบนรู้ไหมครับ ข้างบนรู้ ว่าไงนะ อะไรนะ ใครมา อะไรนะใครมานะ นี่เต๋าไม่ใช่คชา ต้องไปบอกข้างบนด้วยนะครับ แฟนๆที่ตามมาจากกรุงเทพเนี่ยต้องไปบอกข้างบนด้วยนะครับบอกคนระยองด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าใจผิดกันนะ โอเคไหม
ต้องโชว์ตัวถึงจะรู้ มันจะมาแล้วใช่ไหมสัญญารักเนี่ย
พูดไปแล้วเนี่ยก็มาจังหวัดนี้ ครั้งแรกนะครับก็รู้สึก ดีใจมากเลยนะครับแฟนๆให้การต้อนรับดีมากเลยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีฮะ ก็ มีเพลง ซิงเกิลล่าสุดมาฝากด้วย นะครับผมเพิ่งร้องไปได้ไม่กี่ที่เองนะฮะ ที่นี่น่าจะเป็นที่ที่3นะครับผม ก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับเรื่องใหม่ของเต๋าเองนะครับชื่อเรื่องว่าประโยคสัญญารักนะฮะมีใครได้ดูตัวอย่างหนังหรือยังฮะ นะฮะแต่ว่า ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ไปโรงหนังเลยฮะเราไปดูหนังอะไรก็ได้สักเรื่องหนึ่งก็จะมีตัวอย่างหนังขึ้นมา ใน YouTube ก็ได้พูดเล่นนะฮะเก็บตังค์ไว้ดูหนังผมด้วยนะครับ โอเคไหม โอเคแล้วร้องเพลงใหม่ได้หรือยัง จริงวะ ถ้างั้นต่อไปจะไม่ร้องแล้วเดี๋ยวร้องให้ร้องให้ฟังโอเคไหม ไม่ไหวบางคนบอกไม่ไหวสาระไม่ไหวไม่ไหวนะ ก็มีเพลงที่ชื่อว่า สัญญารักนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ มีเหตุผลมากมายเหลือเกินที่บอกให้ฉันหยุดความรักนี้ มีเหตุผลมากมายนับร้อยคำที่บอกว่าไม่มีวันที่จะเป็นจริง แต่ในทุกครั้ง ที่ฉันเดินออกมาจากเธอเหมือนหัวใจจะขาดเหมือนอะไรมันขาดหายไป และสุดท้ายคือฉันเองที่เดินกลับมาตรงนี้ฉันแค่อยากรู้ทุกสิ่งที่ฉันรู้สึกฉันคิดไปเองข้างเดียวรู้สึกไปเองข้างเดียวหรือเปล่า แค่เพียงเธอพูดมาคำเดียวว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกัน ไม่ว่าต่อจากนี้จะเป็นเช่นไร ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะไกลขนาดไหนไม่ว่ารักเราจะเก่าสักเท่าไหร จะแก่แค่ไหนรู้ไว้จะมีฉันเคียงข้างกันรู้ไว้ว่าทุกๆวันจะมีความหมายความหมายที่เป็นเธอตลอดเวลาทุกคำสำคัญที่พูดมา นั่นคือคำสัญญา จากหัวใจ น่ารักมากนะครับผม ไม่ว่าสิ่งไหนจะมีวันเปลี่ยนแปลงอาจมีวันจางหายไป แต่ในทุกๆถ้อยคำที่ฉันเคยบอกไว้จะเป็นคำมันเป็นนิรันดร์ ไม่ว่าต่อจาก ไม่ ไม่ว่ารักเราจะเก่าสักเท่าไหร จะแก่แค่ไหน รู้ไว้จะมีฉันเคียงข้างเธอรู้ไว้ว่าทุกๆวันจะมีความหมาย ทุกคำสำคัญ นั่นคือคำสัญญา จากหัวใจ ทุกคำสำคัญที่พูดมา นั่นคือคำสัญญา จากหัวใจ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม